สวัสดีครับพบกันในวันปีใหม่นะครับอัดคลิปฉลองปีใหม่ครับ ซีซั่นนี้ที่จริงผมพักสไปดี้ไว้นะครับ แต่ปีใหม่ทั้งทีครับเอาสไปดี้มาสู้กันดีกว่าครับเอาสไปดี้ไปโชว์หน่อยครับเอามาแทนกัปตันอเมริกาครับส่วนโกสท์ไรเดอร์ยังยืนอยู่เหมือนเดิมครับ อย่างที่เคยเรียนครับ ทีมผม ไม่มีผู้หญิงครับ <laughs> สไปเดอร์แมน เริ่มกันเลยดีกว่าครับ
捨てて全てを捨てて悪を追って空かける
เจอกับเอเย่นเวล105ครับ ผม104นะครับฮีโร่เยอะกว่าผมครับ เขาเต็มเลยครับขาดไซล็อกตัวเดียวครับ ผมขาดหลายตัวครับ โบนัส โอ้โหโบนัสจะเสียเปรียบเขานิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับเพราะเรามีสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน สภาพปีเตอร์จะลำบากซะแล้วครับการเดะ โอ้โหฝ่ายตรงข้ามมีเอมมาฟอสครับกับเคเบิลนะครับ จะไหวไหมครับปีเตอร์ โชคดีครับเราได้เปิดก่อนนะครับ หากินต่อเล็กต่อน้อยไปก่อนครับ ยิงมาเลยครับยิงใครดีวะครับเนี่ย ยิงใครดีครับ ยังคิดอะไรไม่ออกครับยิงไม่โดนนะครับโอ้โห สภาพ ปีเตอร์น่าจะฟอร์มไม่สวยซะแล้วครับ แม่มาอย่างนี้ น่าจะแย่ครับ เจครับอย่าขอไม่เอาท่าสี่นะครับ เจสึกโง่ครับเจเอ็มมาโง่ครับ ก็ไม่โง่เท่าไหร่ครับลบ buff ไปแล้วครับแม่อคอนบิ๊กพาวเวอร์เอ้าตายแล้วมาอีกรอบหนึ่งแล้ว เคเบิลเนี่ย โอ้โหปีเตอร์โชว์ผิวครับ ลบไปแล้วครับ2รอบ ตามด้วยเจเอ็นมาอีกรอบครับ ปีเตอร์ออกไปรับครับ เรียบร้อยปีเตอร์เอ๋ย ไมเคนกินแล้วครับ stun ด้วยครับ ตายตายครับแม่จะได้โชว์จะออกมาโชว์ฉลองปีใหม่ซะหน่อย stun ดับดิ้นไปซะแล้ว โกสต์ไรเดอร์ครับ ถ้าแพ้นี่คือว่าตีความว่าปีเตอร์ไม่เข้าขาคนอื่นนะครับเนี่ย <laughs> โอ้โห ตาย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  สกอร์ออฟไม่ใช่ลิงธนุรักษาแล้วครับ เอาครับไม่เป็นไรครับ ยังไม่เกมยังไม่เป็นขบวนที่ดีเท่าไหร่ครับ ในเมื่อเกมออกมารูปนี้ครับ ต้องขอพรโอดีแล้วครับ คุ้มครองลูกด้วยครับโอดินท่านพ่อโอดิน โอ้โห นี่ถูกที่ถูกเวลาครับแม่ ปีเตอร์เรารอดจากการดับดิ้นไปได้ครับ ยิงใหญ่เลยครับเซเบิล โอเคครับปีเตอร์มาครับโชว์ครับ It's show time Spider Sense ครับ แพ้ The Future ครับ ไม่รู้มันเห็นอะไรเห็นหวยได้ไหมไม่ทราบครับ ปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับ ให้ Agent stun เล่นกันครับ มันไม่ stun ครับมันสวนกลับมาเลยครับแม่ โอ้โหตาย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  ตายมันตายตายตาย แม่ท่าทางชีวิตปีเตอร์ปาร์เกอร์คงไม่สวยหรูแล้วครับแหมในการ์ตูนก็เพิ่งตาย จะมาตายในเกมอีก โอ้โห นี่ใช้แล้วครับไม่เป็น step แล้วครับใช้มั่วหมดแล้วครับ โอ้โหความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งครับโคสัน รับผิดชอบไหวไหมโอ้โหปีเตอร์หลบครับ ยิงไม่โดนครับ เอาละครับเบิ้ลแล้วครับ ออกมาป่วนเกมครับปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับ ฆ่าแม่งกันเลยครับแม่มันก็ไม่โดนเหมือนกันครับ แม่ไม่สวยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแมตช์ต้อนรับปีใหม่ของเรานะครับเอาปีเตอร์ปาร์เกอร์มาฉลองปีใหม่ครับ ทางไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ครับ ล่ำว่าจะแพ้โอ้โหมันมีดีอะไรเนี่ยมันหลบได้ตลอดเลย แม่จริงๆเลยเชียว เจ๊เอมม่าว่าไงครับ ออกไปแล้วครับรับผิดชอบความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งครับโอ้โหผิวครับ แหมขนาดเห็นขาเจ๊เขาขนาดนี้แกยังมีสมาธิหลบได้นี่ ใช้ได้ครับ เอาอีกแล้วครับแหมไอ้เคเบิลนี่มันรู้สึกว่ามันจะจุนจ้านวุ่นวายเหลือเกินครับ แหมอีตาลุงคนนี้นี่เดี๋ยวเถอะ เจ๊เอมม่าจะออกมาอีกรอบครับถ้าปล่อยท่าสี่นี่คือจบเฮกันเลยนะครับเนี่ย โอ้ใส่คิกแท็บครับใส่ตัวเราครับ ใส่เอเจนต์ฝั่งเราครับยังโอเคครับยังอยู่ในข่ายที่ว่า ลำบากลำบนกันอยู่ครับกระเสือกกระสนกันอยู่ครับ ขอเก็บได้สักตัวครับ ผิวหน่อยลูก ปากปีเตอร์ปาร์เกอร์ ครบ20แล้วนะครับ บัฟหลบขั้นเทพครับ บัฟตื่นเถิดชาวไทย เราก็ต้องเอาไงดีครับ อยากจะวางบัฟไว้ที่ ขี่เจเอ็มมาเล่นดีกว่าครับ เพราะยังไงเอเย่นฝั่งนู้นก็คง ตายของ ตายแน่นอนครับ เอาละครับเกมเราจะพลิกเกมได้หรือเปล่าครับหลังจากตกเป็นรองอยู่นะครับ ลบบัฟลบอะไรที่มัน ไม่พึงประสงค์ออกไปก่อนครับเพิ่มเลือดเล็กน้อยปีเตอร์เพราะมี power ครับ5-4มาแล้วครับโอ้โหปีเตอร์หลบคนเดียวคนอื่นน่วมตีนครับ มีปีเตอร์คนเดียวครับที่ไม่โดนอะไรที่ไม่โดนเลยครับ เรียบร้อยครับ แม่เกมนี้ถ้าจะไม่สวยแล้วครับ แม่ โอ้โหเหลือปีเตอร์ปาร์เกอร์คนเดียวครับ เงียบครับคิดอะไรไม่ออกครับเมื่อกี้ เอาละครับตัวกับเจเอ็มมาครับโอ้โห ปีเตอร์ หลบได้ทุกดอกครับ แม่มันเทพอะไรขนาดนี้ เสียงเดียวนะครับกันบ้านสู้กับตันไม่ได้ครับแม่ซีซั่นนี้เลยโดนผมเปลี่ยนเอาออกครับ เอาละครับได้เปรียบแล้วครับ เจเอ็มมาแก lost the turn ครับ lost a turn ครับ แม่เราเองก็ มานาหมดซะด้วยครับ โชว์ครับโชว์อีกรอบครับเป็นไงครับแม่ น่าใช้ขึ้นมาหรือยังครับสไปเดอร์แมนครับ แม่ ไม่ทัถึงใน comic เล่น Amazing Spider-Man เล่ม700ปีเตอร์จะตายครับแต่ในเกมยังอยู่ครับ เอาละครับ ในเกมปีเตอร์ยังอยู่นะครับ กระโดดถีบหน้าก่อนครับ กระโดดถีบหน้าเจครับเจแกไม่สตันครับโอ้โหมาเลยครับอย่างนี้ได้ทั้งคืนครับโอ้โหไม่ต้องพึ่ง โอ้ดีเลยครับ แม่ โอ้โหแจแต่เจ๊แกเอาร่างเพชรมาข่มไว้ โอ้ไม่โดนด้วยครับ โอ้โหเฮ้ย เอาแล้วครับโอ้โหเกมนี้จะ ปีเตอร์ จะทำให้ปีใหม่เติมเต็มปีใหม่ของผมหรือเปล่าครับ แมตช์ฉลองปีใหม่ครับกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับ กับ Amazing Spider-Man ครับจะ Amazing ไหมครับ Spider-Man ไปไงครับโอ้โหมากี่รอบก็มาแล้วครับอย่างนี้ครับ ตีบหน้าเล่นซะงั้นครับไม่โดนครับประมาทครับ แม่ถ้าแพ้ผู้ลูกประมาทนี่แย่เลยนะครับ โอ้โห แกมา ร่างเพชร Comic Power ครับ โอ้โหต่อให้ติด buff Comic Power เลยครับเอาละครับแม่ เกมนี้มันจะโอ้โหต่างคนต่างชาร์จครับต่างคนต่างหมดก๊อกครับ โอ้โหตื่นเต้นนะครับเนี่ยใจสั่นลึกๆๆๆเลยครับ จบเกมครับปีเตอร์ปาร์เกอร์ฉลองปีใหม่ครับ ชนะอย่างสวยงามครับเหลือแม่งคนเดียวครับ แม่ ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยนะครับเนี่ยแม่ขอบคุณมากครับ ขอให้มีความสุขปีใหม่กันทุกคนนะครับทุกคนในกลุ่มมาเวลนะครับ ขอบคุณมากครับที่กรุณาติดตามรับชมนะครับ